สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันกับ Final Fantasy เจ็ด ใน part ที่ ห้า กันแล้วนะครับ ตอนนี้นอกจากว่าผมจะลง mod ให้เกมมันภาพสวยขึ้นแล้วนะครับ ผมก็ยังไปลง mod มาเพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือเป็น mod ของ ยู ไอ นะครับ ที่ทำให้ ยู ไอ เกมเนี่ยมันสวยขึ้นนะ นี่อันนี้ผมให้ดูเลย เป็นไง คือถ้าเป็น ยู ไอ แบบดั้งเดิมเนี่ยมันก็โอเคแหละ แต่ว่ามันแบบนี้มันจะดูง่ายกว่าครับ ผมชอบแบบนี้นะ พอเป็นแบบนี้แล้วมันดูทันสมัยมากกว่าเดิมด้วยนะครับ ตัวฟอนต์ก็ดูอ่านง่ายขึ้นนะครับ ส่วนใครอยากรู้ว่าเป็น mod อะไรบ้าง ผมใช้ mod อะไรบ้างในเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่าบอกชื่อ mod ไว้ข้างใต้นะครับ ตรงใต้คอมเมนต์นะครับ หนูกลับมาแล้วค่ะคุณแม่ คนนี้คือคลาวค่ะ เป็นบอดี้การ์ดของหนูเอง บอดี้การ์ดเหรอ นี่ลูกโดนพวกนั้นตามมาอีกแล้วใช่ไหม แล้วลูกเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหม หนูไม่เป็นไรค่ะ คลาวมากับหนูด้วย ขอบคุณมากเลยนะ คลาว แล้วเธอจะไปตอนนี้เลยเหรอ Sector เจ็ดอยู่ไกลจากที่นี่หรือเปล่า ฉันต้องการไปที่บาร์ของทีฟาน่ะ ทีฟาเป็นผู้หญิงงั้นเหรอ ใช่แล้ว เป็นแฟนเธอหรือเปล่า มีคำตอบให้เลือกอีกแล้วนะครับ ระหว่างไม่มีทางกับใช่แล้ว ซึ่งแน่นอนครับว่าทีฟาไม่ใช่แฟนเรา เราต้องตอบไม่ใช่แน่นอน ก็ไม่เห็นต้องอารมณ์เสียขนาดนั้นเลยนี่นะ แต่แบบนั้นก็ดีแล้วแหละ คราวนี้ฉันจะบอกให้นะ เรื่องทางที่จะไป Sector เจ็ด เธอล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย จะเอาตัวเองไปตกอยู่ในอันตรายอีกทำไม ฉันชินกับมันแล้วแหละ ชินกับมันแล้วเหรอ นี่ฉันต้องได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงคนหนึ่งเหรอเนี่ย ผู้หญิงคนหนึ่งเหรอ เธอหมายความว่ายังไงน่ะ เธอหวังว่าจะให้ฉันนั่งเงียบๆ หลังจากที่ได้ยินเธอพูดแบบนั้นขึ้นมาน่ะนะ แม่คะ หนูจะไปส่งคลาวที่ Sector เจ็ด หนูจะรีบกลับมานะคะ นี่ก็ดึงดันจะไปส่งผู้ชายให้ได้เลยนะ แหม ร้ายจริงนะเธอ โอเค แม่ยอมแพ้แล้ว ลูกนี่ดื้อจริงๆเลย ถ้าลูกอยากจะไปจริงๆ ทำไมไม่ไปพรุ่งนี้ล่ะ ตอนนี้มันก็เริ่มมืดแล้วนะ โอเค ก็ได้ค่ะคุณแม่ แอริส ถ้างั้นลูกก็ไปเตรียมเตียงนอนให้คลาวเถอะ มองจากดวงตาของเธอแล้ว เธอคงจะเป็นโซเยอร์สินะ ใช่ เคยเป็นน่ะ ฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงดี แต่ว่า เธอช่วยไปจากที่นี่คืนนี้ โดยไม่บอกแอริสได้ไหม ผมทำอะไรผิดครับเนี่ย อยู่ๆโดนคุณแม่ไล่ออกจากบ้านเฉยเลย <laughs> โอเค ไม่เป็นไร งั้นเราตอนนี้เราขึ้นไปนอนก่อนดีกว่าครับ โอ้ เจอแอริสด้วย ถ้าเธอจะไป sector เจ็ด เธอจะต้องเดินผ่าน sector หกนิดนึงนะ มันค่อนข้างอันตราย เพราะงั้นคืนนี้เธอก็พักผ่อนก่อนเถอะ คลาว ฝันดีนะ โห เขินเลยเนี่ย อยู่ๆมีสาวบอกฝันดีด้วย โอ้ย แม่งใครจะไปอยากไปวะเนี่ย คุณแม่ไม่น่าไล่เลย นายดูเหนื่อยจังเลยนะ ใครกันน่ะ ฉันไม่ได้นอนบนเตียงดีๆแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วก็ไม่รู้ ใช่แล้วล่ะ ตั้งแต่ตอนนั้น อ่า อันนี้ก็เป็นตอนที่คลาวมันฝันถึงอดีตนะครับ สมัยที่กลับไปเยี่ยมที่หมู่บ้าน นี่ลูกโตขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย สาบานได้เลยว่าสาวๆคงไม่ทิ้งลูกไปไหนแน่ ก็ไม่เชิงหรอก แม่เป็นห่วงลูกมากเลยนะ มีสิ่งล่อตาล่อใจมากมายในเมืองนั้น แม่คงดีใจมากถ้าลูกมีแฟนดีๆสักคน ผมไม่เป็นอะไรหรอก ลูกควรจะ มีแฟนที่อายุมากกว่าจะได้ดูแลลูกได้ แบบนั้นน่าจะดีที่สุดสำหรับลูก ผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแหละ แล้วก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบันนะครับ นี่ฉันเผลอหลับไปเหรอเนี่ย คราวนี้เราก็ต้องเดินออกจากบ้านไปแบบเงียบๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราวิ่งขึ้นมาเนี่ย แอริสจะเดินออกมาห้ามเรานะครับ เพราะงั้นเราต้องเดินอย่างเดียวนะตอนนี้ ค่อยๆย่องออกไปครับ โอเค เราไปถึงข้างล่างก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว จริงๆก็อยากอยู่ต่อนะ แต่ว่าคุณแม่เขาไล่ขนาดนี้เราก็ต้องไปแหละนะ ถ้าเราอยู่ต่อก็คงจะหน้าด้านยังไงไม่รู้ โอเค ไป save อีกรอบดีไหมนะ แต่ว่าผมว่าไม่จำเป็นหรอก โอเค ไปต่อดีกว่าครับ เดี๋ยวเราเข้าไป save ข้างใน Wall Market แล้วกัน ขอคุยกับหมาตัวนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห โดนหมาเห่าใส่อีกแล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปต่อผมว่าเราไปซื้อพวก item ก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวไปตามทางอาจจะเจอ monster อย่างเงี้ย เราซื้อยาฮิวเลือดไปก่อน โอเค ตรงนี้มีที่ซื้อนะครับ เดี๋ยวผมซื้อเต็นท์เก็บไว้หน่อยดีกว่านะครับ เต็นท์เนี่ยมันเอาไว้สำหรับเติมเลือดเติม mana ให้เต็มนะครับ เวลาอยู่ตรงจุด save อะไรอย่างนี้ แล้วก็ซื้อ Phoenix Down เอาไว้นะครับ เผื่อเอาไว้เผื่อมีตัวละครไหนตายก็ใช้ แล้วก็ซื้อ potion ไว้เยอะๆเลย มาเรียบร้อย คราวนี้เราก็ไปกันต่อดีกว่าครับ อ้าวมาอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย เธอนี่ตื่นเร็วจังเลยนะ เธอไปด้วยไม่ได้นะ เธอบอกเองนี่ว่ามันอันตราย เธอพูดจบแล้วใช่ไหม เธอต้องเดินผ่านสลัม Sector หกเพื่อจะไปหาทีฟาที่บาร์เซเว่นเฮเว่น ฉันจะพาเธอไปเอง ตามมาสิ เธอนี่ดื้อเหมือนที่คุณแม่พูดเป๊ะเลยนะครับ มาครับ map นี้จะเป็น map ที่มี monster ด้วยนะครับ เพราะงั้นเราต้องเดินดีๆหน่อย โอเค มา แล้วก็ต้องไปทางไหนวะ อ๋อ มันต้องลงไปข้างล่างปะโอ้โห แม่ง เอ้า นี่ไง เรียบร้อย เจอ monster จริงด้วย มา คราวนี้เจออะไรวะ อันนี้เป็นบ้านนะครับ <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย ไอ้นี่ใช่ป่ะ มันเป็นตัวเดียวกับที่เราต้องสู้ในคอลอสเซียมในรีเมคป่ะ ถ้าจะไม่ผิด โอ้โห แม่งโจมตีโคตรแรงเลยตัวเนี้ย คือในเวอร์ชันต้นฉบับมันจะไม่มีคอลอสเซียมนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเราจะเจอ monster แบบแบบเดียวกันเลย ผมจำได้เลยไอ้ monster บ้านเนี่ยแม่งโคตรโหดเลยในรีเมคอะ ตอนนี้ผมได้ใส่ materia สายฟ้าให้กับแอริสแล้วนะครับ เพราะงั้น โอเค ตอนนี้เธอใช้เวทมนต์ได้แล้ว เพราะว่าโจมตีปกติมันไม่แรงไง <laughs> เลยต้องใส่เวทมนต์ให้ โอเค ส่วนคลาวใช้โจมตีปกติก็พอแล้ว ไอ้ monster ตัวนี้ในเวอร์ชันต้นฉบับมันไม่ได้โหดมากนะครับ เพราะงั้นเราตีไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ตาย แต่ว่า damage ที่มันตีเราก็ค่อนข้างจะแรงนะครับ <laughs> ผมค่อยว่ากันแล้วกัน โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราตีไปเรื่อยๆก่อน เลือดเรายังถือว่าเหลือเยอะอยู่ โอเค เรียบร้อยตายแล้ว เอ้ย ง่าย ง่ายกว่าที่คิดนะเนี่ย ผมไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้ <laughs> โอเค เราก็มี item อะไร drop ไหม ไม่มี เพราะงั้นเราก็ไปกันต่อดีกว่าครับ มา การที่เราลง mod ทำให้ภาพมันสวยขึ้น ผมว่ามันทำให้เราเดิน map ง่ายขึ้นเยอะเลยนะ เราเดินมาถึงประตู sector เจ็ดกันแล้ว ขอบคุณนะ เราคงต้องลากันตรงนี้ เธอกลับบ้านเองได้ใช่ไหม แล้วเธอต้องการให้ฉันตอบว่าอะไรกันล่ะ คราวนี้เราก็ต้องเลือกนะครับว่าให้เธอกลับบ้านไปซะ หรือว่าจะไป sector เจ็ดด้วยกัน <laughs> โอเค ผมเลือกอันที่สองแล้วกัน แบบนั้นฉันจะไม่ไปขวางทางเธอเหรอ หมายความว่าไงที่ว่าขวางทางน่ะ ไม่มีอะไรหรอก ถ้างั้นเราพักกันก่อนไหม ตรงนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นนะครับ โอเค เราต้องไปนั่งเล่นกับแอลิสก่อน เรายังไม่อยากจากเธอไปไหนนะครับ โอเค ไป ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันยังอยู่ที่นี่ คลาว ขึ้นมาสิ มา เราต้องขึ้นไปนั่งเล่นกับเธอก่อน โอเค ก่อนที่เราจะไปกันต่อนะ ว่าแต่เธอแรงอะไรเหรอ เธอหมายถึงอะไร เธอก็รู้นี่ ฉันหมายถึงโซเยอร์น่ะ อ๋อ ฉันรู้แล้ว ฉันอยู่ rank First Class อยู่อันดับเดียวกับเขาเลยนะ เธอหมายถึงใคร แฟนคนแรกของฉันน่ะ นี่เธอจริงจังไหมเนี่ย จริงๆฉันก็ไม่ได้ชอบเขามานานแล้วแหละ เขาชื่ออะไรเหรอ เผื่อฉันจะรู้จัก ช่างมันเถอะ ตอนนี้มันไม่สำคัญแล้ว เฮ้ย โจโกโบะนี่ว่ะ เอาละครับ เราได้เจอโจโกโบะแล้ว เดี๋ยวสิ ข้างหลังนั้นมัน ทีฟ้า เอาละครับ คราวนี้เราก็ต้องเข้าสู่ภารกิจใหม่ ก็คือเราต้องไปช่วยเหลือทีฟ้านะครับ ผู้หญิงคนนั้นคือทีฟ้างั้นเหรอ แล้วเธอจะไปไหนน่ะ ทำไมเธอแต่งตัวแบบนั้น เดี๋ยวก่อนสิ ฉันจะไปเอง เธอกลับบ้านไปได้แล้ว มาครับ เราก็ต้องวิ่งตามแอริสไปนะครับ เราต้องไปช่วยทีฟากันดีกว่า <laughs> แล้วเธอก็วิ่งเข้าไปโดยไม่ไม่ฟังกันเลยวะ มาครับผม เราต้องเดินทางเข้าสู่ Wall Market แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง Wall Market แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสถานบันเทิงของมิดกานั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งในเวอร์ชันต้นฉบับมันก็ไม่ได้กว้างเหมือนในรีเมคนะ เดี๋ยวเราจะต้องจับคลาวแต่งหญิงแล้วก็ไปช่วยทีฟากันนะครับ <laughs> ถ้าใครจำได้นะ ที่นี่มันน่ากลัวมากเลยนะสำหรับผู้หญิงน่ะ เธอต้องรีบไปช่วยทีฟาเดี๋ยวนี้เลย เพราะงั้นเดี๋ยวผมก็ขอ save ก่อนแล้วก็ผมจะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้อาจจะดูสั้นกว่าคลิปก่อนๆเยอะเลยนะ คลิปนี้แค่ประมาณสิบกว่านาทีเองมั้ง คือผมก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวมากไงแต่ละคลิปอะ ถ้างั้นวันนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาตะลุย Wall Market กันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ